เรื่องเอกสารบริษัทใช่ไหม มันก็เลยตอบแบบเออต้องแยกแยะให้ออกเพราะว่าแบบ
ยีนใส่กระเป๋าไหม
บริษัทก็เรื่องนึงแบบเรื่องส่วนตัวก็อีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ย
หมอดูแล้วหมอยื่นหน้ามาว่าอีกสิบวินาที
เล่าซีนเมื่อกี้พี่ฟังหน่อย
ยากอยู่ฮะต้องเฟกว่าเมาอ่ะเออแล้วก็ต้องเทคหลายอย่างเลยครับทั้งเมาทั้งอกหักก็เลยแบบเยอะนิดนึงแบบต้องแบบอ่อนแอสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เขาสมมุติให้มันเป็นช่วงหกโมงเย็นใช่ไหม
โอ้โหแล้วดูชุดมิ้วชุดคือหนาแบบแต่ว่าเหนียวมากตอนนี้ทั้งแขนทั้งอะไรเมาไงเมาแล้วก็แบบเรียกเทราช
แล้วต่อไปเราต้องไปเล่นซีนไหนครับ
ต่อไปเป็นซีนกับเผือกครับเป็นซี อี โอของเราแต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบบ brief งานกันในรถแบบมีการให้งานให้อะไรอย่างนี้คุยคุยเรื่องงานกัน
เป็นไงบ้างหมอฟัน ซีนเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้ก็ยากเหมือนกันครับ
หมอหมอดูร้อนๆนะฮะดูหน้าสังเกตหน้า
พอดีไปเที่ยวมาครับไปภูเก็ตมาเหนื่อยมากเลย
ไม่นั่งตากแดดข้างนอกเหรอ
อ๋อก็ด้วยครับ
หมอไม่ช่วยเลยประเด็นหมอหมอไม่ช่วยเลยแบบไม่ไม่ห้าม
ห้ามไม่ไหวครับห้ามแล้วห้ามแล้วไม่ฟัง
พยายามเพราะมันเป็นสิ่งที่มันเป็นของเราอะเราต้องไม่นึกไม่ต้องนึกมันพูดออกมาได้เลย
เบอร์เขาให้เป็นบอกว่าเป็น
อ๋อเบอร์นี้เลยนะโอเคโอเค แค่งั้นก็ ทุกอย่างมันไม่ใช่พูดแล้วเว้นมันพูดกันเลยลองดูว่า
เราไม่ได้เราไม่ได้แบบ แสดงแสดง ท่าทางปากอะไรออกมาอยู่แล้วเวลาคิดต้องคิดตามคิดปกติเวลาคิดก็เนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจปะ
รู้สึกว่าซ้อมมาซ้อมพอได้แล้วพอกล้องมา
เรื่องปกติเรื่องปกติมันเรื่องเรื่องธรรมดาเป็นทุกคนไอ้มิวก็เป็นมันเป็นหมด
เดี๋ยวนะเขาชื่ออะไรนะ
แต่ว่าอย่าไปมองสลับขึ้นเลยขึ้นเลย แล้วก็ inner มันต้องมันต้องมาก
คนก็มาจี้แล้ว
จำ
วันนี้รู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาแบบว่าเข้าฉากในวันนี้
รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าบทมันท้าทายมากครับ
แล้ววันนี้ให้เห็นแอบเห็นว่าทำไมถึงหน้าแดงวันนี้
เพิ่งกลับจากภูเก็ตมาก็เลยไปตากแดดลุยแดดมาครับหน้าเลยแดง
แล้ววันนี้มีความยากง่ายยังไงบ้าง
ซีนที่ต้องเล่นด้วยกันหลายๆคนครับเพราะว่า timing ในการพูดการเว้นระยะการฟังเพื่อนการอะไรแบบบทสนทนาในวงครับมันต้องรอจังหวะเพื่อที่จะให้มันไปด้วยกันอะไรเงี้ยนะฮะเนี่ยจะยาก
แล้วฉากวันนี้เราคิดว่าฉากไหนที่แบบโอ๊ยมันยากเหลือเกิน
ฉากที่ล็อบบี้ครับเพราะว่าเป็นฉากเปิดของเรื่องแล้วก็เป็นฉากที่เล่นกันหลายคนนะฮะแล้วก็เป็นแบบเหมือนเป็น long take ค่อนข้างยาวครับ
ให้พูดถึงเอ่อซันหน่อย
วันนี้ก็สนุกดีครับเล่นต่อบทอะไรกับน้องครับน้องก็น่ารักดีครับช่วยกันส่งช่วยกันรับอะไร
แอบเห็นว่าแบบมีอะไรมีส่งสายตาหากันด้วย
เป็นคนที่เราคิดว่าใช่จริงๆมันก็แบบใจพองโตอะไรเงี้ย
แล้วเขาเป็นคนที่ใช่จริงๆไหม นี่
หาเรื่องให้ตัวเองด้วย
ลงได้ไหม